วันนี้ก็เป็นอีกวันเป็นวันที่ดีเนาะวันนี้จะมาสอนในเรื่องของวิชานิติศาสตร์ ซึ่งวิชานิติศาสตร์ก็จะเป็นเกี่ยวกับกฎหมายเนาะ อันนี้จะเป็นปรัชญากฎหมาย ปรัชญากฎหมายคืออะไรนะครับ ปรัชญาก็คือคุณค่านะครับ คุณค่าของชีวิตนะครับ แต่ถ้าปรัชญาของกฎหมายนะครับ จะเป็นในลักษณะของ การอยู่เหนือนะครับ สภาวะที่อยู่เหนือธรรมชาติ คือธรรมะของกฎหมายนะครับ ธรรมะความยุติธรรมนะครับ ความยุติธรรมของกฎหมาย หรือธรรมะของกฎหมาย มันก็เป็นเกณฑ์ในการที่จะตัดสินนะครับ ตัดสินคดีความ ตัดสินคดีต่างๆ ทีนี้นะครับเราจะมาสอนในเรื่องของ <coughs> จำลองรูปแบบนะครับของวิชานิติศาสตร์นะครับ เกี่ยวกับ กรรมสิทธิ์นะครับ กรรมสิทธิ์เกี่ยวกับการครอบครองนะครับ การครอบครองนะครับจะมีผล ก็ต่อเมื่อนะครับบุคคลเป็นผู้ก่อการเป็นผู้กระทำนะครับ คือการครอบครอง นะครับ ทีนี้เราจะมายกตัวอย่างในเรื่องของนายพรานนะครับ นายพรานไปยิงกวางตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งกวาง นะครับก็ได้รับบาดเจ็บนะครับ แต่ยังไม่ตายนะครับ กวางได้วิ่งเข้าไป ลี้ภัยหลบภัยนะครับ ในบ้านหลังหนึ่งนะครับ บ้านหลังนั้นก็จะมี คนอยู่นะครับ ทีนี้ <coughs> บ้านหลังนั้นก็อยากได้กวางนะครับ อยากได้กวางก็เลยบอกว่ากวางได้มาอยู่ในบ้านของตนนะครับ ในเรื่องของกรรมสิทธิ์กวางตัวนี้ถ้าใจขาดกวางใจขาดในบ้าน หรือกวางตายในบ้าน กวางตัวนี้ก็จะเป็นของตนนะครับ มันก็เลยเกิดข้อขัดแย้งนะครับ เกิดวิชานิติศาสตร์ขึ้นมาว่ากรรมสิทธิ์นี้ควรเป็นของใครระหว่างนายพรานกับเจ้าของบ้านนะครับ ในเมื่อกวางที่ถูกยิง ไปได้หนีไปตายในบ้านหลังนั้นนะครับ
เฮ้ย ถุงดำแมวกูไปเด้อ
มันก็ต้องเป็นของผู้ใดผู้หนึ่งนะครับ
หายสองถุงเลย
แต่ในเชิงกฎหมาย
ถุงดำดำหายสองถุงเลย
เชิงนิติศาสตร์เราต้องมอง
ไปเอาไป
ผู้ก่อการนะครับ ก็คือว่า
ถุงมันติดอันนี้เอาหายสองถุงเลย
นายพราน นะครับ พอมองนายพรานแล้วนะครับนายพรานก็ต้องเป็นผู้ ได้รับกรรมสิทธิ์ ในเรื่องกวางตัวนี้แน่นอน แต่ในเรื่องของการบุกรุกนะครับ บุกรุกหรือ
เอาเกี่ยวเอาถุงมาใส่ไหม
กวาง เข้าไปบุกรุกบ้านหลังนั้นนะครับ ก็คือไปหลบไปลี้ภัยนะครับ มันเป็นเขาเรียกว่า อุบัติการนะครับ คือการที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับ ก็จะ สามารถเรียกค่าชดใช้นะครับได้ไม่มากนะครับ วิชานิติศาสตร์หรือวิชากฎหมายจึงต้องทำความเข้าใจ ในเรื่องของกวางนะครับเขาก็จะเขียนในตำรานะครับตำราของวิชานิติศาสตร์นะครับที่สอนกันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้นะครับ ใครยังไม่เข้าใจกฎหมายนะครับ ไม่เข้าใจในหลักปรัชญาของกฎหมายนะครับ ก็ลองฟังซ้ำๆดูนะครับ แล้วก็จะเข้าใจนะครับ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้